ช่วงแอบแทงข้างหลัง
กลับมาตีท้ายครัว ตอนนี้แม่โบและน้องมะลิกำลังจะพาเราไปบ้านสวนภายในไร่นาป่าสงวนกันครับ ซึ่งที่นี่เป็นทั้งความฝันและเป็นสถานที่ที่คุณปอรัก และทุ่มเทสร้างขึ้นมา เรียกว่าเป็นความทรงจำที่ดีมากๆสำหรับครอบครัวและแฟนคลับของคุณปอเลยทีเดียวนะครับ
มาบ่อยไหมฮะ
ทุกครั้งที่กลับบุรีรัมย์ต้องมานี่ค่ะ
ต้องมา
อ๋อเหรอ
ต้องมา
มานอนที่นี่เลยหรือเปล่า
ยังไม่เคยมานอน เพราะว่าบางทีมาก็คุณย่าก็อยากจะให้กลับไปนอนที่บ้านอยากจะแบบเต็มที่อะไรอย่าง
อ๋อย่าอยากอยู่กับหลาน
เช้าเช้าท่าทางอากาศดีนะ
นี้ ดีมากค่ะ
ใช่ไหมฮะเย็น
นี่คุณปอ
เรื่องนี้ตอนเล่นเป็นไอ้ขาวใช่ไหม
ใช <laughs>
ผมจำได้อันเนี้ยตอนนั้นเล่น
พี่หนุ่มข้อมูลแน่นนะ
เป็นไอ้ขาว
แน่น
เอ้าคุณเมย์เล่นด้วยตอนนั้น
คุณดูนี่มีปลูกข้าวด้วย
อ๋อ
นี่ค่ะ
มีอะไรบ้างในนี้
โอ้เยอะมาก แต่ถ้ารายละเอียดนี้ต้องถามเดี๋ยวแอบถามคุณปู่ เพราะว่าคุณปู่ลงมือเอง
เนื้อที่กี่ไร่ฮะตรงนี้
50 กว่าไร่ได้
ขอกินหน่อยนะ
50 กว่าไร่
ขอกินหน่อยนะ
พี่มดดำนะเนี่ยพลอยเข้ามาเหมือนบ้านผู้ใหญ่ลีเลย
จริงเหรอ
จร
บ้านในละคริพี่ไงดี
งเพราะว่าบ้านในละครผู้ใหญ่ลีเขาจะมีทางแบบทางยาวๆเข้ามานะแล้วเป็นบ้านแล้วก็สองฝั่งเนี่ยก็จะปลูกข้าวแล้วเป็นสวนนี่
ข้าว
อ๋อ
เขาเตรียมกับหน้าดินปลูกข้าวแล้วนะ
อ๋อเหรอฮะ
ฮะ
อ๋อ
อันนี้ที่มาก็คือผู้ใหญ่ลีเนี่ยแหละค่ะ
เหมือน
ใหญ่
ใช
พอพี่ปอ่เล่นละครผู้ใหญ่ลีเสร็จปุ๊บมาคุยกับพ่อเลยว่า
อ๋อเหรอ
อิน
พ่ออยากมีแบบนี้
อ๋
ของอินอะไร
ก็เลยเป็น
อ
เงี้ยนะ
ที่มาใช
เขาอินจริงๆ
อินวิถีชีวิตแบบ
่
เขาอินมาก
ปลูกข้าวอะไรเงี้ย
แต่พี่ปอนี่คือผู้ใหญ่ลีจริงๆนะเขาเหมาะกับบทนี้จริงๆนะคุณ
ใช่ ใช
ดัง
โบนะ
่แล้วเหมาะกับแม่
มากนะ
น่ารัก
สุดๆเลย
ว่า
เหมาะกับผู้ใหญ่ลีมาก
โบก็ดูตลอดเป็นละครเรื่องอะไรที่โบดูซ้ำแล้วก็จะชอบมากเวลาเขาแบบกุ๊กกิ๊กกับน้องพลอยอ่ะ
จริงเหรอ
โดนแกล้ง
อ่าฮะ
แล้วโบก็จะแบบนั่งฟินเหมือนนางเอกเกาหลี
ตลอดในเรื่อง
จริงเหรอ
ว่า
มันเป็นละคร
ทำไมไม่เป็นพลอยทำไมอยากเป็นพลอยอะไรเงี้ยเพราะ
อ๋อเหรอ
นี่ไงได้เป็น
ในชีวิตจริง
อ๋อ
นางมาตัวจริงนี่
ในชีวิตจริงกับในละครพี่ปอไม่เหมือน
เออ
ทำไมมันต่างกันยังไงในชีวิตจริงกับในละคร
ก็ชีวิตจริงก็จะดูแลกันแบบชีวิตจริงเลย
อืม
จะไม่มากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็รักในแบบของเขา
อ๋อ
แสดงว่าเงินที่เขาหามาทั้งหมด ก็จะมาลงกับที่เนี่ย
ใช่ค่ะ
ที่เขารับงานกันแบบโอ้โหสู้ตายเลยปอเป็นคนที่รับงานหนักมาก
อืม
ใช่
เงินทั้งหมดทั้งมวลที่เขาหามาก็จะมีเก็บไว้ที่แม่บ้างที่โบบ้าง
ฮะ
คือที่ตัวเองอะ เหลืออยู่ไม่กี่พันนะคะ
ไม่ค่อยได้เก็บเท่าไหร่
เวลาไปทำงานก็จะโบขอ
ฮะ เหลืออยู่ไม่กี่พัน
ตังค์หน่อย
เหรอ
โบขอตังค์หน่อย
แสดงว่าเวลาที่เขาไปทำงานเขาไม่มีเงินติดตัวไปเยอะแยะเหมือน
มีในแบงค์ไม่เกิน 5,000 เพราะว่าทุกอย่างเขาจะบอกหมดเลยวันนี้เขาได้เท่าไหร่เขาก็โอนเข้าโอนเข้าเปิดบัญชีมาลิก็โอนเข้าโอนเข้าเขาบอกอันนี้ของลูกนะอันนี้ของเรา
อืม อืม โถ
แต่ไม่ต้องมาบอกปอนะว่าได้เท่าไหร่อย่ามาพูดเรื่องเงินกับปอว่าได้เท่าไหร่แต่
ค่ะ
ให้โบเก็บให้ปอหน่อยโบเก็บให้ปอเท่านี้นะและให้ลูกเท่านี้เพราะว่าแก่ตัวไปอ่ะเราต้องอยู่กันสองคนเพราะว่ามาลิเดี๋ยวโตไปเขาก็ไม่มีครอบครัว
อืม โถ
เดี๋ยวปอจะเอาเงินตรงนี้แหละที่โบเก็บให้ปอเอาไปเที่ยวกันรอบโลกกัน
นี่ไงอยากมีแบบเนี้ยแบบเนี้ย
ก็คิด
โอ้ยพอ
ว่าเอาไว้เนาะ
นี่ไงอยากมีแบบเนี้ย
เดี๋ยวก็เจ
คุณอยากมีแบบนี้
อยากแบบเนี้ย
อ
โหล
เคยได้ฟังบทสัมภาษณ์ของคุณปอครั้งหนึ่งคุณปอบอกว่า ได้มีการแบ่ง นะฮะที่ส่วนหนึ่งเนี่ยให้กับชาวนาเขามาทำนาที่นี่ด้วย
ค่ะ ใช
อ๋อ่เหรอ
เพราะอย่างน้อยเนี่ยตัวชาวนาเนี่ยก็ได้มาดูไร่ให้เขาถูกไหม่ฮะแล้วก็ชาวนาเองก็ได้มีกิจกรรมได้มีอาชีพด้วย
ใช ก็คือ
ก็คือเรียกว่าแบ่งปันกัน
ต้องทำทุกสัดส่วนของที่นาให้เป็นประโยชน์ได้ในทุกๆที่ตรงไหนทำอะไรได้ก็ทำตรงไหน แบ่ง ชาวนาได้ก็ให้ทำไปก็จะไม่มีการเก็บค่าที่ค่าอะไร
ไม่ได้เก็บเหมือนเป็นค่าเช่าหรืออะไร
แบ่งปันกันค่ะ ใช่แล้ว
อืม
อ๋อ
ก็ชาวนาเวลาเกี่ยวข้าวได้ก็จะนำมาให้เราแบ่งปัน
เอาข้าวมาแบ่ง
อืม
กัน
อ๋อเหรอ
อืมอืม เออเออเออน่ารักมากเลย
ค่ะ
เราไม่เคยเห็นพระเอกคนไหนเนาะที่แบบว่าขณะที่กำลังดังอยู่มีงานอยู่
อืม
แล้วก็ลงมาเป็นชาวนา
อืม
เนอะ
ใช่
มาทำเกษตรกรรม
แต่อย่างหนึ่งขอนอกเรื่องนิดนึงได้ไหมคือคุณโบเนี่ยผมเห็นแบบว่าเออก็ทำงานก็เยอะนะฮะมาที่นี่อีกนะฮะบางทีมาดูสวนดูแต่หน้าคุณทำไมดูใสขึ้นเรื่อย
โอ้ทำไมยังเด็กอยู่จริงๆ
ทำไมหน้าใสเออ
คุณหนุ่มซูมซูมในช่วงที่แบบ
ๆเออ หน้าคุณแบบใสแบบสวยมากเลยอะเพราะอะไร
ในช่วงหนึ่ง
โดนโอ้โหทั้งแดดทั้งอะไรอย่างนี้ด้วยเวลา
ก็อย่างหนึ่งก็คือมันต้องมาจากตัวเราข้างในก่อนอย่างที่สองคือต้องหาครีมบำรุงหน้าที่มันเหมาะ
อืม
หาตัวช่วย
กับสภาพผิวของเรา
อ่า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 
ตัวช่วย เชื่อว่าหลายๆคนคงหามาเยอะนะกว่าจะมาเจอก็หมดไปเยอะอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
จนแบบเรามาเจอ เนี่ย น้ำตกตัวหนึ่ง
น้ำตก
น้ำตก
น้ำตกอะไรพาไปดูหน่อยได้ไหม
น้ำตก <laughs> เอาได้เชิญเลยค่ะ
มันอยู่ในนี้เหรอน้ำตกอ่ะไปดูไปดู
ตก
หูผึ่งน้ำตก
โหเรื่องความสวยพอเจอ
เอา
ไปดู
มาชอบ
น้ำตก
น้ำตก
มากเลยค่ะเข้าไปไม่รอเลยโอ้
เชิญเชิญ หายตัวเข้ามา
จริงๆ
ปิดประตู
แต่เดี๋ยวปิดประตูไม่ต้องปิดประตู
ให้คุณให้ใช้นางเอกปิดดีกว่า
โลกโลก
เออผมว่าจริงๆนะไม่ต้องให้คุณโอ๋กลับมาทำแล้วนะ
โลกร้อนประหยัดแอร์
ถูก
อ๋อเหรอยึดเลย
เออพลอยมาทำเลยจริง
เชื่อมันว่ามาเป็นพิธีกรไหม
พลอยก็พร้อมนะคะ
เออมาทำได้เลย
ไม่ได้ทำพิธีกรมานานยัง
ความจนมันน่ากลัวเราต้องอดทน
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะเออ
นี่
เออ
ไอ้น้ำตกที่ว่านี่มันเวลาใช้มันใช้ยังไงอ่ะ
เออนั่นน่ะสิ
ก็ เทมา2-3หยดค่ะแล้วก็แค่ตบตบตบแค่นี้เองนั่นไง
ไหนอะน้ำตกอะอันไหนอันนี้ป่ะ
นั่นไง
อ๋อ
อันนี้ป่ะ ใช่ไหม
ใช
อันนี้ที่อ๋อ
อัน่นี้ป่ะ
นี่มันดังมากเห็นในออนไลน์
ใช่
อ๋อเอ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 อ
ดาราใช้กันเยอะ
จริงๆโมเป็นคนผิวแพ้ง่ายมาก
อ่า
คุณหนุ่มตบหน้าตัวเองจะได้นิสัยดีๆหน่อยแล้วเผื่อ
ตบหน้าแล้วตบปากมันไม่ได้
จริงๆมันมาจากเกาหลี
ขอตบได้ไหมอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
มันทำมาจากอะไรตัวเองจ๋า
เป็นแพลงก์ตอนนะเอาไปมาร์กหน้าก็ได้นะคะ
เออ
ฮะ
คุณหนุ่ม
ซื้อเป็นแผ่นเม็ดมาร์กหน้าแล้วก็ไปแช่
มีแบบมาสก็มี
อ๋อเหรอ
แช่เสร็จแล้วก็
อ๋อ
มาร์กได้เลย
อืม
ใช้มานานยัง
โอ้ยตั้งแต่เริ่มเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนที่ตัวเองเจอวิกฤตชีวิตตอนนั้นคือไม่ได้ดูแลตัวเองเขาบอกว่าขนาดแรงแปรงฟันยังไม่มีเลย
อืม
ไม่มีค่ะ
ตอนนั้นคือตัวเองปล่อยให้ตัวเองให้แก่ไปเลยเพราะไม่มีแรง
อืม
มันไม่มีแรงมันไม่ได้นึกถึงตัวเราเลย
อืม
เออ
คือขนาดพี่สาวต้องมาจับให้เรายืนอ่ะแล้วก็บิดผ้าแล้วก็นั่งเช็ดหน้าคือ
โอ้โถ
พี่เช็ดไปก็ร้องไห้ไป
คุณอย่าเพิ่งรีบไปนะฉันสงสารเมียเธอ
คือตัว
ผมไม่ไปไม่ไปไม่ไปผมต้อง 80กว่า
รอ อ๋อโอเค
ผมบอกเลยคุณต้องไปก่อน
ปีนี้ เธอจะแซง
คุณต้องไปก่อนผมเนี่ยจะรดน้ำคุณเองกับมือ
เหรอ โอ้
เป็นคนแรก
ฉันจะวางดอกไม้ใจเธอเอง
โอ้โหไปไปเอาเดี๋ยวไปดู
ดอกไม้จันทร์ดอกไม้จันทร์
เอา
รูปหน่อยไปดูรูปหน่อยขออนุญาตไปดูรูปหน่อย
นี่นี่เดี๋ยวรูปเนี่ยเดี๋ยวรูปเนี้ยนี่รูปเนี้ย
เอารูปนี้ไอ้คุณปอ
แล้วไหนคุณบอ
นี่
อ๋อคนนู้น
อ๋
โอ้
นี่ปอ
อ
ยน่า
นี่คุณปอสมัยเข้ามาใหม่ๆเนาะ
พี่น้อง
Power Tree เนาะ
ใช่
เนี่ย นี่นะปอเฮ้ย
อันนี้ใครอันนี้พี่
เพิ่งเรียนจ
อ๋อค่ะ
นี่ปอ
บ คิ้ว signature พี่ปอคิ้วชนกันเนาะ
คิ้วหนามากคิ้วชนกันคิ้วเยอะมาก
นี่คือรูปกับคุณพ่อเขา
คุณพ่อคุณแม่ค่ะผู้หญิงคนเดียวที่พี่ปอรักมากที่สุดในชีวิตก็คือคุณแม่เจอแม่ก็จะกอดจะหอมกันอยู่อย่างนั้นนะคะ
เขาติดแม่
นี่ไงผู้ชายติดแม่
เห็นไหมต้องการอย่างนี้
เอาแบบนี้เลย
ต้องการอีกแล้ว
นี่
แต่จริงๆเราอยากจะเห็นสวนเขาเหมือนกันเนาะ
ไม่รู้สิ
เดี๋ยว
พี่
อยาก
ไปดู
พลอยก็อยากเห็น
ไปดูแบบ
พาไปดูค่ะ
50 ไร่ เราจะเดินไป50 ไร่เลยนะ
50 ไร่เลยพี่ มาลีหลับมา
อะไรอะไร
เอาเป็ดมาล่อเนี่ยมาลีหลับ
เอานี่มานี่ใครเต็มไป
ทำไมอ่ะนางหลับ
เดี๋ยวรอให้ตื่นก่อนนะ
หมดเลยเนี่ย
อุ้ยนี่คือ
เดี๋ยว นี่อะไรเนี่ย
อันนี้เป็นแฟนคลับพี่ปอค่ะน่ารักน่ารัก
อันนี้จะไปประท้วงที่ไหนหรือเปล่า
ชุมนุมที่ไหนคะม็อบ
ดอกมะลิค่ะวันนี้ทุกคนก็
ออน
เอ้าทำไม
มาด้วยความรักค่ะ
เดี๋ยวนี่ถาม
โอ้โห
นำดอกมะลิมาปลูก
ทำไมน้องครับทำไมต้องถือน้องทำไมถือดอกมะลิทำไมถือทำไม
กระถินไงกระถิน
ทำไมไปทำไมเนี่ย
กระถินไงไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมถึงก็เอามาเพื่ออะไร
เอามาปลูกนี่เป็นรูปหัวใจนี่ไง
เอามาปลูก เอามาปลูกตรงนี้
อ๋อ
อ๋อวัน
คือวันที่เรามาถ่ายทำก็อย่างที่รู้อยู่แล้วว่าพรุ่งนี้คือเป็นวันครบรอบของคุณปอ
ฮะ
ค่ะ
ที่เสียชีวิตนะฮะวันนี้ก็เลยแฟนคลับเขาก็เลยมากันถูกไหมครับ
ว่าทำไมถึงตั้งชื่อน้องมะลิว่ามะลิ
พี่ปอเขาบอกว่าโบชื่อวันด้าเป็นดอกกล้วยไม้ของไทยแล้วเขาบอกว่าอยากให้มะลิชื่อมะลิเพราะว่าดอกมะลิเนี่ยเป็นดอกที่บริสุทธิ์แล้วก็เป็นดอกไม้ที่ใช้ไหว้แม่
อืม
อ๋อ
ทุกสิ่งทุกอย่างอิงมาจากคุณย่าหมดเลย
อันนี้นะฮะจากรายการตีท้ายครัวเขาจัดมาให้มะลิโดยตรงเลย
ตอนที่เราถ่ายทำรายการกันอยู่เนี่ยเป็นช่วงที่น้องมะลิหลับพอดีเลยครับพี่พลอยเนี่ยก็เลยต้องเซอร์ไพรส์แทนไปก่อนนะครับแต่ถ้าน้องมะลิตื่นขึ้นมาแล้วเห็นตอนนี้คงตื่นเต้นและชอบแน่ๆเลยเพราะน้องมะลิเนี่ยเป็นคนที่ชอบเป็ดสีเหลืองมากเลยล่ะ
ตื่นหรือยัง
ได้
ครับคุณผู้ชม
นี่ก็ตั้งใจเอามาให้เลยแล้วก็จะทิ้งไว้ให้น้องไว้เล่นที่นี่เลย
น่ารัก โอ้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
อืม
แล้วช่วงนี้จะให้น้องเล่นละครอะไรบ้างไหม
ก็ต้องอยู่ที่เขาค่ะหลายคนบอกเอ๊ะจะเป็นนางเอกไหมเป็นอะไรแต่ด้วยความรู้สึกโบน่าจะเป็นนักกีฬามากกว่า
ทำไมอ่ะ
เขาดูห้าวๆอ่ะเหมือนเด็กผู้ชายเหมือนพี่ปอค่ะด้วยการที่เราเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กก็คือปล่อยเลยจะล้มจะอะไรก็ให้เขาลุกเอง
อืม
อย่างเขาเดินทรายแล้วล้ม ก็พี่ปอบอกว่าห้ามจับให้เขาลุกเอง
ให้เขาลุกเอง
พ่อเขาสอนมาอย่างนั้น
ค่ะ
เขาเลยเข้มแข็ง
ใครบอกห้ามอะไรไม่เอามันจะสกปรกมาปล่อยเลยปล่อยไปอย่างเงี้ย
อืมเห็นว่าในสวนเนี้ยมีมุมโปรดของมะลิด้วย
ตรงไหนฮะ
มุมโปรดมะลิก็จะนู่นน่ะตรงขอนไม้ที่พี่ปอเคยนั่งค่ะ
เดินไปดูหน่อยเดินไปดูหน่อย
ไปดูสิ
ดังนั้นเมื่อเราเดินไปไหนก็ตามก็ต้องเอาเป็ดยักษ์เนี่ยไปด้วย <laughs> เผื่อน้องมะลิเนี่ยจะตื่นมาจะได้เซอร์ไพรส์กันเลยล่ะครับ
เพราะทุกครั้งที่พี่ปอมาเขาก็จะเหมือนมานั่งคนเดียวอยู่ตรงเนี้ยค่ะขอนไม้เนี้ยประจำเขาแล้วเขาก็จะมองไปรอบๆเหมือนดูแบบ
อ๋อนี่ อาณาจักรเขาอะเนาะ
ชื่นชมเขาแบบความ สิ่งที่เขาสร้างมาอะไรเงี้ย
อ๋อนี่คือน้ำพักน้ำแรงของเขาตลอดการทำงานเป็นสิบสิบปีในวงการบันเทิงเนี่ย
ค่ะ มาลงนี่หมดค่ะ
มารวมกันอยู่ที่นี่ นี่ทีมงานเรายังจัดเป็ดไว้ให้น้องมะลิอีกนะน่ะ
เป็ดเล็กเป็ดน้อย
ทำไมมะลิถึงชอบเป็ดอ่ะ
โอ้ยน่ารักมากเลย
ทำไมมะลิชอบเป็ดอะฮะ
คือด้วยความที่แฟนคลับก็ไม่รู้ใครเป็นคนบอกมะลิชอบเป็ดก็จะมีเป็ดคือที่บ้านก็จะเป็นฟาร์มเป็ดเหมือนกันค่ะ คือในบ้านนี่เปิดไปเจอเป็ดหมดเลย
เป็ด โอ้โหเห็นอย่างนี้แล้วก็ความภูมิใจของคุณในฐานะแม่ของมะลิภรรยาของคุณปอ
ภูมิใจมากค่ะแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงที่โชคดี ที่ได้มาเจอเขาแล้วก็ครอบครัวของพี่ปอด้วย
อืม
เคยคิดไหมว่าจะมีคนรักปอเยอะขนาดนี้
ไม่เคยคิดไม่เคยคิดวันเอาจริงๆวันที่เผาศพพี่ปอที่เราขึ้นไปบนเมนนะคะวันนั้น
ดูสิ
อืม
น่ะมัน เราไม่ได้เสียใจแต่พอเราเห็นรอบข้างข้างล่างเห็น ความกำลังใจของทุกๆท่านที่มามันเยอะมากจนเรารู้สึกว่ากลับกลายเป็นความภูมิใจ ในชีวิตเขาด้วย
สุดท้าย ถ้าคุณปอมองอยู่อยากจะบอกอะไรคุณปอฮะตอนนี้
ก็ คือถ้าตอนนี้เขามองอยู่ก็คงยิ้มอะค่ะเพราะว่าทุกๆคนในครอบครัวก็ยังคงสานฝันในสิ่งที่เขาวางไว้อยู่ทุกอย่างคุณปู่ก็ทำเต็มที่คุณย่าก็เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดแล้วที่สำคัญสิ่งหนึ่งที่เขาคงจะมีความสุขที่สุดคือครอบครัวแม้วันนี้พี่ปอไม่ได้อยู่ แต่ครอบครัวสหวงศ์ก็ยังคงรัก กันมากขึ้นกว่าเดิมไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
วันนี้ไหนๆมาแล้วบ้านสวนคุณปอเขาอยากให้คุณมานอนที่นี่บ้างเราก็เลยเตรียมชุดเครื่องนอนเพราะว่าตอนหน้าหนาวที่นี่หนาวพอสมควร
หนาวมากหนาวมาก
หนาวเลยนี่เลยชุดเครื่องนอนโตโต้เราจัดมาให้คุณเลยฮะ
อุ่นเลย โอเคขอบคุณค่ะ
เชอร์มานเมื่อไหร่จะมารายการนี้อีก
เขาวที่แล้วได้ลายเสือไปแล้ว
นี่ไง
อยากได้อีกไหม
<laughs> ก็ได้นะไม่รังเกียจ
แต่ต้องขอบคุณคุณพลอยจริงๆนะ
ฉัน
ต้องขอบคุณ
ฮะวันนี้คือคุณโอเนี่ยพอดีติดภารกิจต้องกลับไปก่อน
ต้องขอบคุณ อืม
คุณพลอยต้องอยู่แทน
พลอยหวังที่จะเสียบพิธีกรอยู่เนี่ยค่ะเฮ้ยล้อ
เอาล่ะฮะ
ดีคุณโอไม่ต้องกลับมา
เล่นค่ะ
เราต้องขอบคุณพลอยแล้วก็ประนามโอ
แล้ว ใช่
ไม่ใช่
ใช่ใช่
ครับวันนี้ขอบคุณพลอยเชอร์มานบุญญา
นะ
ขอบคุณค่ะ
ศักดิ์ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
และแน่นอน
ขอบคุณมากค่ะ
เนี่ยแหละผู้หญิงที่หลายๆคนอยากจะรู้จักผู้หญิงที่หลายๆคนเรียกได้ว่าพูดถึงเยอะในปีที่ผ่านมาแล้วก็ความน่ารักของน้องมะลิก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ
เนาะ
ถูกต้องก็ต้องขอบคุณด้วย
ขอบคุณคุณโบฮะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะที่มาเยี่ยมค่ะ
คุณโบขอบคุณนะฮะ รวมถึงครอบครัวสหวงศ์ทุกๆท่านเลย
ครับ
ครับน้องมะลิด้วย
นะฮะน้องมะลิด้วย
มะลิคุณพ่อคุณ
ฮะ
นะครับ
แม่
วันนี้หมดเวลาแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่บ่าย 2 โมงวันอาทิตย์ทางช่อง 3 HD แห่งนี้วันนี้พวกเราลากันไปก่อนครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
ะ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้น้องมะลิของเราตื่นแล้วละครับ คุณพลอยเนี่ยไม่รอช้าครับ รีบจัดสะพายเป็ดยักษ์ให้กับน้องมะลิเลยอุ้ย
หนึ่งสองสาม
น้องมะลินะถึงกับอึ้งอุ้ยพูดไม่ออกเลยละครับ <laughs> เป็ดตัวใหญ่ยักษ์ของพี่ลิเนี่ยไม่สนใจจะขอเก็บเป็ดตัวจิ๋วไว้ซะงั้น ยังไงเนี่ย
เอายังไงเนี่ย ทีมงานเดี๋ยวพอเอากลับแล้วกันนะ เฮ้ยเอาขึ้นไปเลยสนุกนะเนี่ยโอ้โห มะลิ เก็บ เก็บ
ตีท้ายครัว ตี ตีท้ายครัว
โอ้โห เก่งมากเลย เสร็จแล้วทำไงคะเสร็จแล้วตบมือ เย้ โอ้โห
ตีท้ายครัว
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวทุกเทปแน่นอน กดไลค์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 